สวัสดีครับเพื่อนๆชาวมี Origin ทุกคนพบกับผม ที เอ็ม Gamer นะครับผมวันนี้เราจะมาอ่าทำอะไรกันอ๋อวันนี้จะไม่ได้มารีวิวหรือว่าจะมา แนะเทคนิคอะไรนะครับผมจะมา สุ่มภูตเล่นๆนะครับผม ตอนนี้ สะสมเพชรมาได้ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็จะมา สุ่มภูตกันมีอ่า แฟนคลับจากในเพจนะครับอ่า เจอกันในเกมแล้วบอกว่าพี่ สุ่มภูตเลย ผมเลยบอกเออเดี๋ยวผมเก็บเพชรสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาสุ่มและอัพลง YouTube ให้นะครับผม วันนี้ก็ครบแล้วตามสัญญานะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสุ่มภูต อ่าเดี๋ยวบอกก่อนเลยว่าภูตผมตัวนี้มันได้ได้มาจากการสุ่มฟรีนะครับผม ผมว่าถ้าเกิดเงินอ่าเพชร ยังไม่เหลือใช้ครับผมว่าเก็บเอาไว้ ซื้อชุดก่อนดีกว่าพวกสัตว์อ่าพวกภูตอะไรพวกนี้ครับผมว่า สุ่มฟรีจะดีกว่านะครับผม อย่างตัวเนี้ยผมก็รอเรื่อยๆสุ่มทุกวันทุกวันก็ได้ตัวนี้มาครับผม ตัวนี้ก็เป็นอ่าตัวที่โหดที่สุดแล้วแต่ว่าโชคร้ายหน่อยที่ว่าไม่มี option มีน้องอ่ามีน้องที่รู้จักกันเขาสุ่มได้ห้า option ก็ ถือว่าสุดยอดมากนะครับผม โอเค อ่าเรื่องภูตนะครับผมอ่าภูตก็จะมี อ่าเยอะมากเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ยภูตก็มีตามนี้ตามนี้ตามนี้ ผมได้มาเกือบหมดแล้วนะครับตั้งแต่ตัวนี้ขั้นกากๆเลยตัวนี้ก็ได้แล้วได้แล้ว ตัวนี้สุดก็ได้แล้วเหมือนกันตัวนี้ก็ได้นี่ก็ได้แต่ว่าย่อยออกไปหมดแล้ว อ่าถ้าถามว่าภูตตัวไหนเหมาะที่สุด ของแต่ละอาชีพนะครับผมถ้าเกิด บอกเลยว่าตัวนี้เลย Thunderbird นะครับผมมัน อ่าโจมตีก็สูงอ่า เอช พี ก็เยอะ อ่าความเสียหายพิเศษก็เยอะกว่าเพื่อนนะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็มันจะแตกต่างกันที่ option พิเศษนะครับผมห้า option นะครับผมอย่างอ่าห้า option เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับผมห้า option ใครได้ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะครับผม อ่าแล้วก็บางคนถามบางคนสุ่มสุ่มได้อ่าตัวประมาณมังกรอ่า ได้เพกาซัสอะไรพวกนี้ครับ อย่าถามเลยว่าอ่าเหมาะกับตัวไหนสายไหนผมว่าให้ดูให้ดูที่ตัวเองก่อนว่าตัวเองเล่นอาชีพอะไรนะครับผมเล่นเราเล่นสายไหน เราเลือกตัวที่ดีที่สุดในปัจจุบันก่อนนะครับผมผมผมแนะนำว่าให้ให้ดูจากอ่า ความเสียหายเพิ่มเติม นะครับผม ให้ดูความเสียหายเพิ่มเติมดีกว่านะครับผม เนี่ยดูตามนี้เลยมันเปอร์เซ็นต์มันต่างกันนะครับผม แต่ว่านี้ เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวนี้มัน เอช พี สามสิบห้า แต่เราก็ดูโจมตี มันจะ มันก็ไม่เชิงว่าสมดุลนะครับผม แต่ว่ามันก็ ขึ้นอยู่กับคนชอบแล้วก็ขึ้นอยู่กับ งบประมาณว่าคุณจะได้เท่าไหร่นะครับผม อ่า พูดถึงการสุ่มพูดก่อนนะครับผม สุ่มพูดก็เหมือนกับการขอพรครับผม จะขอจะสุ่มหนึ่งครั้งใช้ สองร้อย เพชร ไม่ผูกมัดนะครับผม เป็นเพชรไม่ผูกมัดเท่านั้นนะครับผม สุ่มแล้วได้อะไรบ้าง สุ่มแล้วก็จะได้อ่าแต้มสะสมตรงนี้นะครับผม สะสม สะสมแล้วสามารถนำมาแลกพูดพวกนี้ได้นะครับผม อ่า สุ่มหนึ่งครั้งรู้สึกว่าจะได้อ่าสิบแปดแต้ม ต้องสุ่มเฉพาะอ่าเพชรผูกไอเพชรไม่ผูกมัดนะครับผม ถ้าสุ่มฟรีจะไม่ได้แต้ม นี่ผมเคยสุ่มไปรอบหนึ่งแล้ว ได้ตัวกากๆก็เลยย่อยหมดเลย ได้หนึ่งร้อยแปดสิบแต้ม ก็ตามนี้แหละครับ สะสมได้เท่าไหร่แลกได้เท่าไหร่ นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสุ่มแบบสิบครั้งให้ดูนะครับผมว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง อ่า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 อยากได้แบบสัตว์อ่า ห้า option อย่างเงี้ย อยากได้ตัวนี้ห้า option เพราะว่าราคาสูงมากนะครับผมไอ ถ้าไม่ผูกมัดแล้วยิ่งมี option ด้วย ราคารู้สึกว่า ขายเป็นเงินจริงได้หลายพันเลยนะครับผม โอเค ทำใจนิดนึงก่อนจะสุ่มนะครับผม เห็นแล้วเท่นะผมว่า Thunderbird <laughs> โอเค เรามาสุ่มกันเลย ไม่มี trick อะไรทั้งนั้นนะครับผม กดมาสุ่มเลย เฮีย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  เออเฮีย เฮียเน่ามากครับ <laughs> เออต้องบอกก่อนว่าการสุ่มสิบครั้งนี่มันจะ ให้สัตว์ม่วงมาหนึ่งตัวนะครับผม สัตว์ม่วงคืออะไร สัตว์ม่วงคือสัตว์ที่มี option นะครับผม สวยมาก <laughs> ไม่ได้ตัวโหดๆเลย ได้ตัวกากๆ สอง option ด้วย อุบาทมาก โอ้โห สุ่มสิบครั้ง แนะนำว่าถ้าตังค์ไม่เหลือก็ อย่ามาสุ่มเลย เปลืองนะครับผม สุ่มฟรีดีกว่า โอกาสได้ก็มีเหมือนกัน ย่อยเลย <laughs> ไม่รู้เอาไว้ทำอะไร ย่อยเลยดีกว่า โอเค ย่อยก็ไปอัพต่อ นี่ครับ อัพตัวเก่าเลย ก็โหดอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ การสุ่มพูดแบบสิบครั้ง หนึ่งพันแปดร้อย เพชร โคตรไม่คุ้มเลย <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเอามาแลกอะไรด้วย <laughs> บอกเลยว่าไม่คุ้ม ย้ำอีกครั้งว่าถ้าตังค์ไม่เหลือก็อย่าเอามา อย่าเอามาสุ่มนะครับผม ไปสุ่ม ไปขออวยพรดีกว่า เออ ขอพรดีกว่า มันได้ชุด คิ แล้วก็เอามาขายได้ด้วย โอเคครับ สำหรับที่นี้ก็ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ